พีคเผยเหตุเลิกต๊อดสุดท้ายเรื่องพลิก13ตุลาคม2022คิดผิดที่บอกเลิกพีคพัทรศยาเผยเหตุเลิกต๊อดต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของพีคพัทรศยาเพราะมาแรงทั้งงานด้านการแสดงและแนวใหม่อย่างการเป็นนักร้องแต่ทว่าล่าสุดพีคพัทรศยาได้มีโอกาสมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตความรักของเธอกับแฟนหนุ่มเศรษฐีทอสินะอุนทรพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ โดยพีคพัทรัยาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะหนูไม่ค่อยแน่ใจว่ากี่ปีมากแต่ค่อนข้างนานรักมากค่ะแล้วที่ห่างหายกันไปช่วงหนึ่งคือรักรักเลิกเลิกกันบ่อยมากตอนนั้นคบกันเรายังไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นหนูก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาดีขนาดนี้วิถีชีวิตไม่ได้เหมือนกันมากหนูรู้สึกว่าเขาเป็นแบบนี้ไม่อยากเปลี่ยนความเป็นตัวเองของเขาแต่เราก็ไม่ได้ฟังเขา ว่าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราอยู่แล้วหนูไม่อยากไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาเลยตัดสินใจว่าไม่ดีกว่าหนูก็ไปทางของหนูเขาก็ไปทางของเขาตอนนั้นหนูรู้สึกว่าตัดสินใจตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าต่อหนูก็ต้องเข้มแข็งถ้าเขามะงอก็ใจอ่อนก็เหมือนเล่นใหญ่หนูก็เลยปิดก้นเขาทุกทางสุดท้ายเขามะงอ,อยังไงใจอ่อนเขาน่ารักมากๆขอบคุณเขามากๆ พอหลังๆเกือบเดือนเขาก็ส่งข้อความมาในไอจีไม่รู้ว่าเราจะได้อ่านข้อความของเขาหรือเปล่าขอบอกตรงนี้เลยแล้วกันว่าคิดถึงจนทนไม่ไหวแล้วตอนนั้นหนูก็ยังใจแข็งอยู่เราก็บอกค่ะดื่มน้ำเยอะๆนะคะเราก็คิดถึงแต่เราก็เป็นห่วงเขาเราก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเป็นการเลี้ยงไปด้วย หลังจากนั้นก็ได้คุยกันคุยในไอจยังมีฟอร์มอยู่คุยไปเกือบอาทิตย์หนึ่งก็บอกว่าขอทบทวนดูหน่อยก็แล้วกันส่วนเรื่องการแต่งงานและความรักตลอด7ปีที่ผ่านมาหลายคนก็มองไปถึงการที่คบกันมาถึง7ปีแล้วต้องมีเหตุแยกทางกันพีคพัทรัศยาก็เผยว่าไม่ได้กังวลเรื่องนั้นอย่างใดเลยแค่คิดว่าทําให้มีความสุขไปในทุกวันมันน่าจะอยู่ที่เราเดินไปถึงด้วยกันเรื่องแต่งงานมีคุยบ้าง ก่อนหน้านี้เพิ่งมาคบกันตอนนั้นเขาบอกรอพี่นิดนึงนะเหมือนทุกคนก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองเราก็บอกไม่รีบ